ขณะเดียวกันนะดูภารกิจของท่านนายกกันหน่อย ท่านนายกนะคะวันนี้เนี่ยท่านไปสนามบินสุวรรณภูมินะ ไปแบบไม่ได้แจ้งล่วงหน้าด้วย ไปดูระบบตรวจคนเข้าเมืองที่เหมือนล่มมาหลายครั้ง แล้วก็เกิดปัญหาในช่วงจังหวะที่พูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะคะ อันนี้ท่านยังไม่ได้เดินทางไปไหนนะท่านผู้ชม ไปตรวจงานแบบไม่ได้ไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะคะ เออนะคะ โดยการเดินทางไปครั้งนี้คือเขาไม่ได้แจ้ง เนื่องจากว่านายกต้องการที่จะไปดูของจริง เพราะว่าระบบตรวจคนเข้าเมืองที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมันขัดข้องมาแล้วสองครั้ง และส่งผลต่อระบบ ช่องตรวจหนังสือเดินทางอัตโนมัตินะคะ คือมันตรวจไม่ได้ แล้วก็ทำให้กระทบช่วงเวลาที่มีเที่ยวบินขึ้นลงหนาแน่น โดยเฉพาะผู้โดยสารขาออกประเทศ โดยมีพลตำรวจตรีเชิงรนริมพดีนะคะ ก็ต้อนรับท่านแล้วก็รายงานปัญหาต่างๆ ท่านนายกเนี่ยใช้เวลาตรวจเยี่ยมครั้งนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมง ก่อนที่จะกลับเข้าทำเนียบ เพราะวันนี้ก็มีภารกิจที่ทำเนียบต่อใช่ไหมนี่ช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลเห็นไหมคะ ประชาชนเนี่ยเขาก็เข้าคิวรออยู่นะคะ ท่านนายกก็มาแบบเออไม่ได้ไม่ได้แจ้งอะไรไว้อะนะคะ ก็ไม่ได้เตรียมกงเตรียมการที่จะกันคงเรียกว่าล้อมกั้นอะไรกันมากอะนะ จากนั้น สิบเอ็ดโมงเนี่ยท่านนายกก็มาที่ทำเนียบนะคะ มาละดูทะเบียนไหมเห็นทะเบียนไหมหรือว่ายังไม่ใกล้วันคะเนี่ย ท่านนายกเศรษฐานะคะนี่นะคะอ่าคันนี้แหละ สามสิบ เออรถของท่านเองนะคะ ท่านนายกเศรษฐาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เข้ามาปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องที่ทำเนียบพร้อมให้สัมภาษณ์ว่าเป็นการเดินทางไปโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะ เพราะอย่างที่ทราบว่าประมาณต้นเดือนมีนาก็จะประกาศยกระดับสนามบินของประเทศไทยทั้งประเทศซึ่งก็เป็นแผนงานใหญ่อ่ะเดินเดินมานะคะ สื่อก็ถามท่านทันทีเลยเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านกันหน่อยค่ะ
ครับก็ไปโดยไม่ได้แจ้งแจ้งไว้นะครับ เพราะว่าก็อย่างที่พี่น้องสื่อมวลชนทราบว่า ประมาณต้นเดือนมีนาจะมีการประกาศเรื่องของเอ่อการยกระดับสนามบิน นะครับ ทั่วประเทศแล้วก็เป็นแผนงานใหญ่นะครับ เรื่องของสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งระบบการตรวจคนเข้าเมือง นะครับ แล้วก็ตัววิธีการระบบจัดการทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ก็อยากจะ ไม่อยากจะแค่จะฟังรายงานจากที่เขารายงานขึ้นมาอยากไปดูให้เห็นด้วยตานะครับ ไม่อยากใช้คำว่าปัญหาแล้วกันใช้คำว่าโอกาสแล้วกันนะครับ มีโอกาสในการที่จะทำให้ดีขึ้นอีกเยอะมากในหลาย ๆ มิติ นะครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องของเอ่องานระบบเอง นะครับ ซึ่งเป็นระบบ ไอ ที ซึ่งมีหลาย ๆ เจ้ามาทำนะครับ การที่ไม่เชื่อมต่อโยงกัน นะครับ ระบบ backup ความเสถียรของ ระบบ นะครับ แล้วก็เรื่องของเอ่อตำรวจเองตรวจคนเข้าเมืองเองจำนวนก็ยังไม่พอนะครับและได้ไปได้มีโอกาสไปดูพื้นที่ที่ เขาพักผ่อนกันนะครับ ที่ปะตรวจกะตรวจเวรกันด้วยนะครับ ซึ่งก็ ความเป็นอยู่ก็ไม่ค่อยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็สั่งให้มีการปรับปรุงไป นะครับ อยู่ในแผนงานหมด แล้วก็ทั้งขาเข้าขาออกด้วยอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสในการที่จะได้ไป ไปรับข้อมูล first hand เอง แล้วก็มา ปรับปรุงแล้วก็ เขียนไปในแม่แบบ อันใหญ่ที่จะมาแถลงนะครับ
นี่แหละค่ะ ก็เดี๋ยวจะต้องมีการปรับปรุงไง แล้วท่านนายกก็ยกตัวอย่าง อย่างเช่นเวลาปกติเนี่ยคนเดินทางมาสนามบินสุวรรณภูมิใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อ่ะ สี่สิบห้า วินาที คนเข้ามาแต่พอคนเข้ามาเยอะในทุกช่องทางเวลามันก็เพิ่มเป็นหนึ่งนาทีกว่าต่อคน มันก็เรียกว่าเกิดความล่าช้า มันก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ใช่ไหมคะ ส่วนปัญหาเรื่องของการรับกระเป๋าเดินทางจากการสอบถามเบื้องต้นก็รับรายงานว่าดีขึ้น แต่ก็จะทำให้ดีขึ้นอีกต้องดูระบบงานสายพานที่ส่งผ่านเข้ามาด้วยนะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ